ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน นี่ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับบรรยากาศนะครับ บรรยากาศ ชนบทนะครับ บรรยากาศสวยงามมากครับ บรรยากาศข้างทางก็จะเป็นทุ่งนานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านนะครับ หมู่บ้าน ไปข้างหน้านะครับ ไปข้างหน้าก็จะเป็น ทุ่งนาอยู่ข้างทางนะครับ สดใส เสเหลือเกิน นี่นะครับ เป็นการเดินทางนะครับ วันหยุดนะครับ ก็เดินทางไป นั่งเล่นนะครับ นั่งเล่นชิวๆ อยู่ที่สถานีรถไฟนะครับ นั่งชมรถไฟนะครับ สถานีรถไฟ คลองอุดมชลจรนะครับ สถานีรถไฟคลองอุดมชลจร จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ นี่นะครับ บรรยากาศข้างทางนะครับ เขียวงดงามนะครับ เขียวงดงามเลย ตรงนี้นะครับ ขวามือนะครับ ก็จะเป็นบ่อเลี้ยงกุ้งนะครับ เลี้ยงกุ้ง แถวนี้เลี้ยงกุ้งเยอะ อันนี้ก็ ทุ่งนานะครับ เขียวเขียว นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ เช่นเคยครับ ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตลงเรื่อยๆนะครับ การเดินทางการท่องเที่ยวการไปวัดไปอะไรเดี๋ยวผมจะลงเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอถัดไปครับ ขอบคุณครับ